เทสลาชนะตลาดรถ อี วี ทั้งโลกได้ยังไง โดยไม่ใช้งบโฆษณาสักบาท ผมได้ข้อมูลมาจาก Visual Capitalist นะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าค่ายรถยักษ์ใหญ่ระดับตำนานอย่าง Ford หรือ Toyota เนี่ย ใช้เงินค่าโฆษณาหลักร้อยเหรียญต่อรถ หนึ่ง คัน แต่ Tesla กลับใช้ตัวเลขนี้อยู่ที่ศูนย์เหรียญ ซึ่งคำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในงบอีกก้อนหนึ่งครับ Tesla ทุ่มงบไปกับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สูงเกือบ สามพัน เหรียญต่อคัน ซึ่งมากกว่าคู่แข่งถึง สาม เท่า และจุดนี้แหละครับคือเหลี่ยมธุรกิจที่น่าสนใจมาก เพราะสิ่งที่อีลอน มัสก์ทำคือการพลิกตำราการเงิน ด้วยการโยกงบการตลาดไปเป็นงบพัฒนาคุณภาพแทน ลองคิดดูนะครับ ขณะที่คู่แข่งเนี่ยใช้เงินเพื่อบอกว่ารถตัวเองดี แต่ Tesla ใช้เงินเพื่อทำให้รถมันดีจริงๆ จนลูกค้าเนี่ยกลายมาเป็นแฟนคลับที่ช่วยขายรถให้แบบฟรีๆเลย แถมเขายังใช้สินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุด นั่นก็คือ ซี อี โอ Branding นั่นเอง ทวิตหลายอันของเขานะครับ แค่กดโพสต์เนี่ยก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ตีเป็นมูลค่าสื่อมหาศาลแบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเดียว เปลี่ยนสถานะจากแค่บริษัทขายรถให้กลายเป็นผู้นำทางความคิดที่คู่แข่งไล่ตามไม่ทันเลย ถ้าถามว่าเจ้าของธุรกิจแบบเราจะเอาบทเรียนเหล่านี้มาใช้ได้ยังไงบ้าง ผมสรุปมาให้ สาม ข้อครับ หนึ่ง Product is marketing ถ้าสินค้าไม่ดีจริงเนี่ยเอาเงินไปพัฒนาสินค้าดีกว่ายิงโฆษณาครับ เพราะไม่งั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการที่โฆษณาความไม่ดีของตัวเอง สอง ซี อี โอ is the media ในยุคนี้ครับ เจ้าของแบรนด์ต้องมีตัวตน คุณคือกระบอกเสียงที่น่าเชื่อถือที่สุดและฟรีด้วย ใครสนใจเรื่องนี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์หนึ่งไว้ ผมมีสอนตลอดครับ และ สาม build trust not hype อย่าสร้างกระแสแค่ชั่วข้ามคืน แต่สร้างความเชื่อใจด้วยคุณภาพ เพราะนั่นแหละคือเกราะป้องกันคู่แข่งที่ดีที่สุดครับ ใครชอบเรียนรู้จากเคสธุรกิจจริงที่กระชับ insight ใช้ได้จริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Top วันเปอร์เซ็นต์ ไว้เลยนะครับ